บทที่ 49 วัดแห่งความว่างเปล่า วันหนึ่ง จากสีหราชบุตร ก็ไปหาพ่อและบอกว่าเขาต้องการจะสร้างวัดและสร้างพระพุทธรูปเป็นของตนเองบ้าง เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นจึงดีใจมาก เพราะจู่ๆลูกที่เคยมีความขัดแย้งเรื่องการสร้างวัดกับตนมาตลอด กลับมาบอกว่าจะขอสร้างวัด เขาจึงเข้าใจว่าลูกคงเห็นคุณงามความดีที่พ่อทำแล้วเกิดเปลี่ยนใจที่จะดำเนินรอยตาม เขาจึงรีบบอกกับลูกไปว่า พ่อจะช่วยเรื่องทุนทรัพย์ หากลูกต้องการเท่าไหร่พ่อยินดีสนับสนุน จากสีหราชบุตรจึงถือโอกาสออกปากขอทรัพย์ที่จะนำไปใช้จ่ายในการนี้ถึง 100,000 เหรียญทอง ซึ่งปกติการสร้างวัดหนึ่งวัดพร้อมกับสร้างพระพุทธรูปนั้น จะใช้เหรียญทองอย่างมากไม่เกิน 30,000 เหรียญเท่านั้น โดยจากสีหราชบุตรได้บอกกับพ่อว่า เขาต้องการจะสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ยังไม่เคยมีมนุษย์คนไหนเคยสร้างมาก่อน เมื่อพ่อได้ยินเจตนารมณ์อันแรงกล้าของลูก ก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นดีใจ เพราะนี่เท่ากับเขาจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไปด้วย จากนั้นจากสีหราชบุตรจึงเริ่มวางแผนโครงการของเขา โดยแบ่งออกเป็น2โครงการ และเลือกหาทำเลที่ตั้งทันที ซึ่งทั้งสองโครงการจะดำเนินไปพร้อมๆกัน โครงการแรกคือการสร้างวัด เขาเลือกตำแหน่งตรงริมฝั่งแม่น้ำโคทวรีสายใหม่ เนื่องจากสายเก่ามีความตื้นเขิน ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้ว ในขณะที่แม่น้ำโคทวรีสายใหม่นี้ เปรียบเสมือนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำที่มีทั้งเรือโดยสารข้ามฟาก และเรือขนส่งสินค้าระหว่างเมืองจำนวนมาก เขาต้องการให้ผู้คนเห็นวัดนี้ให้มากที่สุด จึงเลือกจุดที่มีนักเดินทางพ่อค้าวานิชทั้งทางบกและทางน้ำนิยมแวะพักกัน เขาต้องการให้วัดนี้เป็นจุดสนใจ ให้คนต่างถิ่นมาเที่ยวชมมากที่สุด ซึ่งไม่ใช่เป็นวัดแบบธรรมดาที่คนในท้องถิ่นใช้ประกอบศาสนกิจ ลักษณะโดยรวมของวัดแห่งนี้คือ มีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านในรอบกำแพงมีศาลาสำหรับพักผ่อนและให้คนมาค้างแรมได้ โดยมีโบสถ์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งหากเทียบกับโบสถ์ทั่วๆไปในเวลานั้น โบสถ์หลังนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าถึง3เท่า ภายนอกมีหลังคาหน้าจั่วลดหลั่งกันหลายชั้น ตกแต่งประดับประดาด้วยช่อฟ้าใบละกา ตามแบบประเพณีนิยมทุกประการ ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องพุทธประวัติอย่างวิจิตรบรรจง มีเสาขนาดใหญ่เรียงราย เขียนด้วยลวดลายกระจังแบบไม่ซ้ำกันเลยสักต้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่วัดแห่งนี้ไม่เหมือนกับวัดทั่วๆไปคือ ภายในโบสถ์นี้ไม่มีพระพุทธรูปเลยแม้สักองค์เดียว ด้านในสุดของโบสถ์ตรงตำแหน่งที่ควรจะตั้งพระพุทธรูปประธานนั้น กลับว่างเปล่า มีแต่ภาพกิจกรรมฝาผนังที่เขียนเป็นภาพท้องฟ้า ดวงดาว และดอกไม้ที่เหล่าเทพเทวดาโปรยปรายลงมาเท่านั้น หากดูจากภายนอก ทุกคนจะคาดหวังว่า เมื่อเข้ามาข้างในแล้ว จะต้องพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่แน่นอน หากเทียบกับสันฐานของโบสถ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่โจษจันกัน ไปถึงแคว้นอื่นๆ ที่อยู่ทั้งใกล้และไกลว่า เมืองสิงหปุระแห่งนี้ มีวัดที่แปลกประหลาด หากใครผ่านไปผ่านมาจะต้องมาแวะชมให้ได้ เพราะเป็นวัดที่ไม่มีพระพุทธรูป เมื่อมีผู้คนถามว่าทำไมวัดนี้ถึงไม่มีพระพุทธรูป ชาวบ้านละแวกนั้นก็มักจะให้คำตอบในเชิงล้อเลียนว่า พระไม่อยู่หรอก ถ้าต้องการจะเห็นพระพุทธรูปของวัดนี้ ก็ให้เดินทางไปดูตรงทางเข้าเมืองสิงหปุระโน่น นี่คือความจงใจของจักรสีหราชบุตร ที่ต้องการให้ทุกคนเกิดคำถาม เขาจึงตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดศูนย์ตาราม แปลว่า อารามที่ว่างเปล่า ซึ่งเขาตั้งใจสื่อว่าไม่ให้ผู้คนยึดถือในรูปเคารพ ให้หันมาสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแทน แต่ชาวบ้านกลับเข้าใจว่า เขาต้องการประชดพระบิดาที่ตั้งหน้าตั้งตาสร้างแต่พระพุทธรูปเพื่อไถ่บาป ประกอบกับมีคนต่างถิ่นมาถามว่า พระประธานไปไหน ส่วนใหญ่พวกเขาก็จะตอบแบบประชดว่าพระไม่อยู่ พระไปนอนอยู่หน้าประตูเมืองนู่น วัดแห่งนี้จึงไม่มีใครเรียกชื่อที่แท้จริงกันเลย เรียกกันแต่วัดประชด เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี เนื่องจากตำแหน่งของวัดนี้ ตั้งอยู่ริมฝั่งที่เคยเป็นปากแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน เมื่อถึงฤดูน้ำหลากจึงเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง โบสถ์ใหญ่หลังนี้จึงถูกน้ำพัดทลายไป โดยมีการวิจารณ์กันว่า เพราะชื่อวัดไม่เป็นมงคล จึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ เมื่อมีการก่อสร้างขึ้นใหม่ จึงมีการเปลี่ยนชื่อวัดเสียใหม่ว่า วัดประโชติการาม ส่วนโครงการที่สองของจักรสีหราชบุตรคือ โครงการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุด แต่แทนที่เขาจะสร้างพระพุทธรูปตามแบบประเพณีนิยมคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ หรือปางเทศนา เพื่อให้ดูศักดิ์สิทธิ์ มีคนมากราบไหว้บูชา เขากลับสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ซึ่งในสมัยนั้นไม่เคยมีการสร้างพระพุทธรูปที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อน โดยความหมายที่เขาจงใจสื่อคือ พระพุทธเจ้าคือคนธรรมดา เหมือนกับคนอื่นๆ ไม่ใช่เทพเจ้าที่จะคอยดลบันดาลโชคลาภให้ใครต่อใคร เป็นคนที่มีการเกิด การแก่ การเจ็บ และสุดท้ายคือมีการตาย ที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่ได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ในโบสถ์วิหารอย่างที่ใครๆทำกัน แต่กลับสร้างอยู่กลางแจ้งบนพื้นดินที่ไม่มีฐานใดๆรองรับ โดยสร้างขวางทางเข้าประตูเมืองสิงหปุระเลย ผู้คนที่เดินทางเข้าออกประตูเมืองนี้ จะต้องเดินอ้อมพระพุทธรูปไปทางซ้ายหรือขวาเท่านั้น ขนาดของพระพุทธรูปองค์นี้ใหญ่โตมโหฬารมาก มีความยาวหัวจรดเท้าถึง 50 เมตร ภายในสร้างจากดิน ภายนอกเป็นอิฐดินเผาก้อนใหญ่หนาประมาณ 1 ฟุต ฉาบด้วยปูน ในขณะที่เริ่มมีการก่อสร้าง พระเจ้าสิงหพาหุผู้เป็นบิดา ปรารถนาจะสั่งสมบุญกุศล จึงได้ร่วมบริจาคเพิ่มเติม ด้วยการสั่งให้ช่างตีทองเป็นเส้นขนาดเท่ากำมือ ยาวตั้งแต่ยอดพระเศียรไปจรดถึงฝ่าเท้า เพื่อใช้เป็นแกนกลางสำหรับผูกลวดสำริดให้ยึดกับอิฐชั้นนอกของพระพุทธรูป ไม่ให้มีการพังทลายได้ง่าย ก่อนที่จะฉาบปูนทับ พระพุทธรูปนอนองค์นี้เอง ที่เป็นมูลเหตุให้ชาวบ้านชาวเมืองโจษจันกันว่า เป็นพระประธานของวัดประชด ที่หนีมานอนขวางประตูเมืองอยู่ที่นี่ พวกเขาจึงเรียกชื่อพระองค์นี้ตามผู้ที่สร้างขึ้นว่า พระนอนจักรี ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของผู้คนที่เดินทางเข้าออกเมืองคือ จะเห็นพระองค์นี้นอนขวางทางได้แต่ไกล การสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ไม่ใช่แค่การสร้างปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด เพื่อเรียกร้องความสนใจให้ผู้คนหลั่งไหลมาชมผลงานเท่านั้น แต่มันคือความตั้งใจที่จะทำลายความเชื่อ ความยึดถือที่มีต่อองค์พระพุทธเจ้า เขาจงใจที่จะทำให้ผู้คน โดยเฉพาะบิดาของเขา ได้คิดว่าแท้ที่จริงแล้ว อะไรคือแก่นสำคัญของพุทธศาสนา แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นความตั้งใจนี้ และยังคงยึดถือแบบแผนเดิมๆ ที่ปลูกฝังแนวความคิดที่จะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งพาสิ่งภายนอกอยู่เช่นเดิม ต่อมาเมืองสิงหปุระนี้ ถูกน้ำท่วมหลายครั้ง สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินและบ้านเรือนอย่างมาก เจ้าเมืองในสมัยนั้นจึงตัดสินใจย้ายเมืองและผู้คนไปทางตะวันออกอยู่ริมแม่น้ำสายใหม่ ตัวเมืองเดิมจึงถูกทิ้งร้าง แต่ยังคงเป็นเส้นทางสัญจรทางบกที่ใช้สืบต่อกันมา 400 ปีให้หลังพระพุทธรูปองค์นี้ก็กลายเป็นแค่ซากปรักหักพัง เหลือเป็นเพียงมูลดิน และเศษก้อนอิฐเท่านั้น และนี่คือช่วงชีวิตในภพชาติหนึ่งของเธอ ที่เกิดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 1,000 ปี ท่านโพเชเล่าเรื่องวีรกรรมของผม จบลงเท่านี้ โอ้ สนุกมากเลยครับ ผมรู้สึกเหมือนได้เผชิญกับเหตุการณ์ในอดีตนั้นจริงๆเลย ผมพูด เธอย่อมรู้สึกเช่นนั้นแน่นอน เพราะมันคือประสบการณ์ของเธอเอง ฉันเป็นเพียงผู้ทำหน้าที่ดึงมันมาจากผึกแห่งความทรงจำของเธอเท่านั้น ท่านโพเชตอบ ท่านครับ วีรกรรมของผมเวลานั้นมีเท่านี้เหรอครับ ผมถาม มีมากมาย ซึ่งทุกเรื่องที่เธอทำล้วนทำเพื่อให้คนหันมาสนใจในแก่นธรรมทั้งสิ้น เขาตอบ ทำไมผมถึงสนใจแต่เรื่องพวกนี้ล่ะครับ ผมถามต่อ ถ้าเธอกลับไปที่ความทรงจำในภพชาติที่เธอเป็นอชิตะดาบสต่อ เธอจะรู้เองว่าทำไม ท่านโพเชเสนอ ได้ครับ ผมตอบพร้อมกับไปอยู่ในคาบของอชิตะดาบสอีกครั้ง กองคาราวานของอชิตะดาบสซึ่งกำลังมุ่งหน้าเดินทางเลียบแม่น้ำขึ้นไปทางเหนือ โดยเริ่มต้นจากเมืองอุเชนี เมืองโคนันทะ เมืองเวทิสะ หรือเมืองนวนคร เมืองโกสัมพี เมืองเวสารี เมืองสาเกตน้อย เมืองทนชัย และสุดท้ายคือเมืองสาวัตถี ในช่วงต้นๆแต่ละเมืองจะอยู่ไม่ห่างกันนัก เช่นเมืองอุชนีจะอยู่ห่างจากเมืองโคนันทะเพียง 20 กิโลเมตรเศษ เมืองโคนันทะห่างจากเมืองเวทิสะ 30 กิโลเมตร แต่ช่วงหลังจากนี้เมืองจะอยู่ห่างกันมากขึ้น เช่นเมืองนวนครจะอยู่ห่างจากเมืองโกสัมพีถึง 140 กิโลเมตร เมืองโกสัมพีห่างจากตำบลเฉรียง ซึ่งภายหลังคือเมืองสาเกตน้อย 73 กิโลเมตร ซึ่งเวลานั้นที่นี่ยังเป็นแค่ตำบลเล็กๆ ที่เป็นจุดแวะพักของนักเดินทางเท่านั้น และจากจุดนี้ต้องเดินแยกออกจากเส้นเลียบแม่น้ำเพื่อย่นระยะทาง เพราะหากเดินทางไปตามแม่น้ำจะใช้เวลาอีก1เท่าตัว เมืองสาเกตน้อยห่างจากเมืองทนชัย 132 กิโลเมตร ช่วงนี้เป็นเส้นทางผ่านป่าเขา มีผู้คนอาศัยอยู่ประปราย และสุดท้ายจากเมืองทนชัย ถึงเมืองสาวัตถีจะเหลือระยะทางเพียง 12 กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งสิ้นเกือบ 500 กิโลเมตร แต่การเดินทางเป็นคณะใหญ่จะมีความล่าช้าประกอบกับบางช่วงบางเมืองต้องพักหลายวัน เพื่อเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางผ่านป่าเขา รวมระยะเวลาการเดินทางทั้งหมดถึง 1 เดือนครึ่ง ภาพการเดินทางในครั้งนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นคือ กระแสข่าวเรื่องการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าได้กระจายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ เจ้าเมือง เสนาบดี พราหมณ์ นักพจน์นักบวช ชาวบ้านทุกคน เด็กน้อย คนเฒ่าคนแก่ หรือแม้กระทั่งคนป่วยคนพิการ ต่างรู้ข่าวนี้กันหมด เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผลทั้งแบบทันทีทันใดคือ มีผู้คนตัดสินใจเดินทางติดตามคณะของอชิตะดาบสไปด้วย ยิ่งผ่านเมืองมากขึ้น จำนวนสมาชิกที่ร่วมเดินทางก็ยิ่งมากขึ้น โดยเฉพาะที่เมืองโกสัมพี ซึ่งเป็นเมืองใหญ่และอยู่ใกล้กับเมืองตักศิลาซึ่งเป็นแหล่งรวมนักปราชญ์การเดินทางผ่านที่นั่นทำให้มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นถึงกว่า 3,000 คน และมีผลต่อเนื่องหลังจากที่คณะของดาบส เดินทางผ่านไปแล้วคือมีผู้คนทยอยเดินทางไปยังนครสาวัตถีมากขึ้น จนทำให้เมืองนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้แสวงบุญ ในเวลาต่อมา มีทั้งผู้ที่ต้องการไปเพื่อชื่นชมบารมีของมหาบุรุษไปเพื่อสักการะบูชาไปเพื่อสนทนาธรรมและสุดท้ายไปเพื่อที่จะขอบวชกับพระองค์ ท่านโพเชครับ ท่านว่าพระพุทธเจ้าจะรู้ไหมครับว่า กำลังมีคณะของดาบสเดินทางไปหาพระองค์ผมถาม รู้แน่นอนเพราะท่านคือสายสัมพันธ์โดยตรงกับฉันเหมือนเธอกับฉันเขาตอบ ยังไงครับแสดงว่าท่านไปบอกกับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเหรอครับผมถาม